ขอเจริญพรท่านรองอธิการบดีท่านคณบดีท่านคณาจารย์นิสิตตลอดจนถึงนายทหารทุกท่านทุกคนที่วันนี้ร่วมกันมาเรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ ซึ่งตั้งอยู่ณไร่เชิญตะวันเบื้องต้นพระอาจารย์ขอแนะนำ ที่นี่ก่อนนะ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จัก ไหนใครมาครั้งแรกยกมือสิ โอ้นี่ 99% เลยนะมีแค่ไม่กี่คน นะที่เคยมาแล้ว ที่นี่เป็นศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันมีภารกิจคือสอนสมาธิภาวนาชาวไทยและก็ชาวต่างชาติทดลองทำมาได้3 ปีแล้วอาจารย์ นะ ก็ปรากฏว่า ประสบความสำเร็จมาก จนน่าตกใจเพราะว่าตอนแรกพระอาจารย์ตั้งใจจะอยู่ในหุบลึกเลยนะเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้จะได้หลบคนนะตั้งใจอย่างนั้น จะได้เขียนหนังสือ ปฏิบัติธรรมแต่ปรากฏว่าคนตามมา2 ปีแรกที่อยู่เนี่ยพระอาจารย์อยู่แบบเข้าเงียบ ไม่บอกใครจุดเทียนอยู่แล้วก็ใช้เครื่องปั่นไฟ การปฏิบัติธรรมครั้งแรกๆก็กางเต็นท์ทำต่อมาก็มีเจ้านายเสด็จมาก็จำเป็นต้องขึ้นป้ายบอกทางไร่เชิญตะวันต่อมาก็มีผู้ใหญ่มาปฏิบัติธรรมเขาก็มาแล้วก็สงสารเราไฟก็ไม่มีอะไรก็ไม่พร้อมเขาก็เลยเอาไฟฟ้ามาปักเสาให้นะไฟฟ้าก็ตามมาตามมาเรามันก็น่าสงสาร ก็มีคนมาสงสารอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวก็เอานั้นมาให้เอานี้มาให้วันก่อนก็ปูนซีเมนต์ไทยเอาปูนมาให้5 ตันยังไม่รู้จะสร้างอะไร แต่รับไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคิดว่าจะสร้าง ก็มีคนมาสงสารเรื่อยๆต้นเดือนก็มีคนเอาเข้ามาให้2 ตันแต่พระอาจารย์ก็หาเพื่อนฉันยากเหลือเกินนะมีพระอยู่รูปเดียว แต่ไม่ค่อยมีใครมาฉันด้วย เพื่อนกิน หายาก ที่นี่นะ แต่เรามีวัดอยู่ข้างล่างนะตรงปากทางเข้ามีวัด นะนั่นมีพระอยู่7 รูป ที่นั่นเป็นวัดใช้ทำกิจสงฆ์ ที่นี่เป็นศูนย์วิปัสสนาใช้ทำงานสร้างคน พระอาจารย์ตั้งปณิธานไว้ว่าที่นี่จะใช้ในงานสร้างคนเขียนเป็นปณิธานไว้ว่า ข้าพเจ้าจะใช้วันเวลาที่เหลือทั้งหมด อุทิศให้กับงานสร้างคนเพราะว่าเรามีพระอิฐพระปูนเยอะมากนะ ไปที่ไหนก็มีนะพระอิฐพระปูนดำคอเราก็มีใช่ไหมเยอะแยะเนี่ย ขลังๆทั้งนั้นแหละ แต่ว่าพระอิฐพระปูนนั้นมันช่วยเทศช่วยสอนไม่ได้ พระอาจารย์อยากจะสร้างคนเป็นๆสอนตัวเองได้เทศได้สอนได้ มะเขือก็ยังเทศมะขามก็ยังเทศ คนจะเทศไม่ได้ให้มันรู้ไปใช่ไหม <laughs> <laughs> ทันไหมเพิ่งหัวเราะทีหลัง <laughs> อยู่ลึกเลยนะเส้นพวกเรา <laughs> คลื่นความฉลาดมันมาอย่างนี้เลย <laughs> มันไดโนเสาร์แล้วเนี่ยตัดหางตั้งแต่5 วันที่แล้ว วันที่6มันเพิ่งรู้สึกตัว ฉะนั้นที่นี่เราก็จึงออกแบบให้เป็น สถาบันการศึกษา เรียกในภาษาชาวบ้านว่าศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน เรียกในภาษาไฮโซนิดหนึ่ง ว่ามหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัย of Buddhist Economics ไม่ใช้คำว่ามหาวิทยาลัยเพราะรู้ดีว่ายังไงก็สู้มหาวิทยาลัยพะเยาไม่ได้นะ เราต้องคิดต่าง เราต้องคิดต่างใช้คำว่ามหาวิทยาลัย แปลว่าแหล่งแห่งการตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ มหายิ่งใหญ่ วิทยาแปลว่าความรู้อาลัยแปลว่าที่อยู่ มหาวิทยาลัยแหล่งแห่งความรู้อันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นมหาวิทยาลัยทั่วๆไปจึงแบ่งเป็นเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมภาษาศาสตร์นิเทศศาสตร์ประวัติศาสตร์ศิลปศาสตร์อะไรก็ว่าไป เสือศาสตร์นะ เคยเห็นไหมเสือศาสตร์อ่ะ แต่รวมกันอยู่เนี่ยเสือศาสตร์เนี่ย นั่นคือมหาวิทยาลัยทั่วๆไปก็แบ่งศาสตร์ต่างๆเป็นศาสตร์โน่นศาสตร์นี้ เพื่อเน้นไปที่การฝึกวิชาชีพให้พวกเราทำมาหากินให้เป็นใช่ไหม แต่พระอาจารย์สอนทำมาหากินและก็สอนทำมาหาธรรมด้วย นะ ทำมาหากินคู่ทำมาหาธรรม จึงเป็นมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ ไม่ใช่มหาวิทยาลัยแบบเดิมไม่ดีนะ ดีอยู่แล้ว แต่พระอาจารย์อยากจะเสริม ในส่วนที่ดีอยู่แล้วในส่วนของอะไร การบริหารจัดการชีวิตวิชาอย่างนี้ หาได้ยากในมหาวิทยาลัยทั่วไปเพราะว่าบางทีเรารู้เศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์ภาษาศาสตร์นิติศาสตร์ ศิลปศาสตร์เรารู้หมดแต่พอแฟนเรามีกิ๊กเราไม่รู้จะจัดการยังไงแล้วใช่ไหมอกหักทีหนึ่งนี่ประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่น่าอยู่แล้วอะถ้าแฟนอยู่ยโสธรก็คือชาตินี้ฉันไม่เหยียบจังหวัดนั้นอะ เคยมีน้องนักศึกษามาหาพระอาจารย์น่ะเขาเล่าไว้อย่างนั้นน่ะ บอกพระอาจารย์เป็นพยานเลยนะคะชาตินี้หนูจะไม่มองผู้ชายทุกคนเราสะดุ้งหยงเลย <laughs> เราก็ผู้ชาย ทำไมล่ะลูกเขาบอกว่า หนูคิดว่าหนูจะคบเขาเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่จะตายไปพร้อมกัน แต่พอเลิกกันนะมันมาบอกหนูว่าหนูเป็นคนที่สี่ของมัน แล้วตั้งแต่อย่างเงี้ยอกหักปุ๊บเรียนไม่รู้เรื่องเลย คิดดูแล้วมาถวายสังฆทานกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ยถาสัพพีปุ๊บเธอ เอากระดาษมาแล้วจุดไฟพึบนะ แล้วก็เอา ใส่ลงไปในน้ำเนี่ยพระอาจารย์ถามว่าหนูจุดไฟทำไม หนูกลัวว่าที่พระอาจารย์กรวดน้ำให้มันจะไม่ถึง แขนฝังหุ่น เนี่ย แต่พระอาจารย์บอกว่าทุกวันนี้หนูลืมเขาแล้วยังลืมแล้วไงทุกอย่างคืนเขาหมด เสื้อผ้าอาภรณ์อะไรคืนหมดนะ จริงหรือจริงนะพระอาจารย์บอกลูกอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ขอดูกระเป๋าตังค์ดินะ กระเป๋าตังค์มาดูรูป 4P มันยังอยู่ในนั้น มันยังยิ้มแฉ่งอยู่ในนั้น เนี่ยลืมไม่จริง แทบล้มแทบตายนะรู้ป่ะ drop ไป1 เทอม ถามว่าทำไม เขาบอกว่า พระอาจารย์ไม่มีทางรู้พระอาจารย์ไม่เคยอกหักนะ โหดูถูก พระอาจารย์หน้าตาดีขนาดนี้ มันก็ต้องผ่านประสบการณ์บ้างสิใช่ไหม ไม่ได้ไปรักคนอื่นแต่ถูกคนอื่นมารักมีทุกปีนะ ใช่ไหมมีทุกปีเลยบางทีมานั่งฟังเทศน์เนี่ยตาใสวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่รู้เรื่องหรอก อยากนิมนต์พระไปอยู่ที่บ้านนะฉะนั้น วิชาที่เราเรียนเนี่ยบางทีเรารู้ว่าจะทำมาหาเงินยังไง แต่พอมีปัญหาชีวิตเราไม่รู้ว่าจะจัดการชีวิตยังไง อกหักปุ๊บนี่เรื่องใหญ่มาก ลูกศิษย์ของพระอาจารย์คนหนึ่งเรียนอยู่ที่จุฬาเป็นน้องปีหนึ่งแล้วไปรักพี่ปีสามไฮโซมาก ทุกคนก็บอกแล้วว่าอย่ายุ่ง อย่าเอื้อมเด็ดดอกฟ้ามาถนอมสูงสุด มือไม่ตรอมอกไข้นะ สูงสุดอก ติดตรอมอกไข้เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยตะกานี้ผมไม่สน ที่บอกว่าอย่าเด็ดดอกฟ้าก็ไอ้พวกนั้นมันไม่มีปัญญาเด็ดผมจะเด็ดให้ดูนะ น้องคนนี้เป็นลูกของท่านรองอธิการของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแต่บอกว่าด้วยศักดิ์ศรีทางวิชาการของพ่อผมผมจีบได้นะ <laughs> เอาพ่อมาคุย ไปจีบรุ่นพี่ จีบแล้วปรากฏว่าจีบติดซะด้วย ใช่ไหม จีบติดแล้วเกิดอะไรขึ้น ช่วงโปรโมชั่นวันหนึ่งมีงานตรุษจีนที่เยาวราช น้องคนนี้ก็พาแฟนรุ่นพี่ไปเดินเยาวราช ร้อนจนสุดๆพวกเราเคยไปเดินไหมเยาวราช ไม่ใช่หมากหอมเยาวราชนะ นู่นเยาวราชที่กรุงเทพนู่น ร้อนแล้วก็เขาก็จุดประทัดแล้วก็เชิดสิงโตตุ้งแช่ตุ้งแช่ทั้งวันเลยสองคนมันก็ไปเดินโรแมนติกกัน จนกระทั่ง รองเท้าของฝ่ายหญิงมันกัดเท้า เธอก็ถอดรองเท้าออกมาฝ่ายชายน้องปีหนึ่งก้มลงถอดรองเท้าให้เธอคิดดูว่ามันดราม่าขนาดนี้นะ และจริงๆตอนนั้นนะน้องเข้ามาสารภาพว่าพระอาจารย์ครับผมจำได้ผมบรรจงถอดรองเท้าให้เธอ ทั้งตัวรองเท้าแล้วก็ตัวถุงเท้าบรรยากาศตอนนั้นนะมันร้อนสุดใจขาดดิ้นแล้วขออภัยนะครับรองเท้ามันเหม็นครับ เหม็นสุดๆแต่ไม่รู้ผมทำไปได้ยังไงผมก้มถอดรองเท้าให้เธอแล้วผมก็ถอดถุงเท้าก็ยังเอาถุงเท้ามาดม หอม หอมสุดๆนี่มันโปรโมชั่นมันเป็นอย่างนี้นะ ใช่ไหม แล้วต่อมาพอรุ่นพี่จะจบปี 4เท่านั้นเอง รุ่นพี่ก็เดินมาบอกน้อง พี่ว่าเราเลิกอยู่ในอุดมคติเถอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกน้องทำไมล่ะพี่ น้องก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปเรียนต่อเมืองนอกอ่ะแล้วน้องเพิ่งปี 2อ่ะดูสิ ดูหน้าตาเราสิแล้วดูพี่สิเนี่ย ไอ้น้องบอกพี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไงก็หมายความตามนี้แหละว่ามันจบแล้ว โอ้เอากันอย่างนี้เลยนะเด็กใหม่มันไม่ได้เตรียมรับอะไรมาเลยนะ แล้วพี่ที่ผมลงทุนมาทั้งหมดล่ะ มันก็เรื่องของน้องอะนะ อกหักคาที่เลย ดิ้นพัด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 จะตายตรงนั้นเลยรู้ป่ะ กลับบ้าน ไปหาหนังเกาหลีที่เศร้าที่สุดมา ดูอยู่3 วัน 3 คืน อาบน้ำทั้งเนื้อทั้งตัวเลยแล้วก็เข้านอนทั้งเปียกๆอย่างนั้นนะ ข้าวก็ไม่กิน ดูมันทำ แล้ววันหนึ่งก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายใช่ไหม มันถึงตายนะโรคนี้นะ โรคศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์บกพร่อง คือถูกมองไม่เห็นหัวไง เข้าใจไหม ถูกมองไม่เห็นหัวเขาเรียกว่าโรคศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์บกพร่อง โรคนี้ถ้าใครป่วยแล้วถึงตายนะ เหมือนคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งเวลาทะเลาะกันเขาตบกันทุกวันอ่ะวันหนึ่งสามีจะตบอย่างเงี้ยแล้วง้างมือกลับอ่ะภรรยาช็อก ถามว่าพี่ทำไมไม่ตบอ่ะ สามีบอกว่าน้องไม่มีค่าพอที่มือพี่จะแตะอีกแล้ว ภรรยาช็อก พี่ตบเลยพี่ อย่าทำอย่างนี้ นี่ไง เนี่ยโรคนี้มันเจ็บนะลูกรู้ไหม ตบกันไปเลยเข่าคู่ก็ได้ แต่เงี้ยแล้วไม่ตบนี่มันเจ็บปวดอ่ะใช่ไหม บางคนนี้ก็โอ้โหเจ็บจนสุดจะทนอ่ะ ปิดโทรศัพท์ปิดการติดต่อ ลบทุกสิ่งทุกอย่างใน status ใน Facebook ทิ้งหมด ไม่ไปมหาวิทยาลัยแล้วก็ไม่เข้าห้องเรียน พ่อ เป็นถึงอธิการบดี เขาบอกว่า พ่อบริหาร10 มหาวิทยาลัยก็ไม่มีปัญญาช่วยผม มันเป็นประสบการณ์ตรงของผมพ่อไม่เข้าใจหรอกนะเดี๋ยวน้องคนนี้ก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายขึ้นไปอยู่ตึกที่สูงที่สุดของจุฬามันจะมีอยู่ตึกหนึ่งตึกใหม่สูงมากแล้วก็ขึ้นไปนั่งหย่อนแคกอยู่บนนั้น ตั้งแต่ 7 โมงเช้า แล้วเขียนจดหมายเนื่องจากน้องคนนี้เป็นนักเขียน เชื่อไหมตอนนี้เขามีรวมบทกวี3 เล่ม เก่งไหม รวมบทกวี3 เล่มได้รับรางวัล Young Artist Toyota Award ด้วย ตั้ง500,000นะพูดได้ตั้ง5 ภาษา คนที่มีความสามารถอย่างเงี้ยจะตายดูสิ เสียดายไหม เสียดายไหม แต่ว่าเขามองไม่เห็นคุณค่าที่เขามีอยู่ทั้งหมดเขาบอกว่าตาย ทำไมอยากจะตาย ก่อนรุ่นพี่จะรับปริญญาเธอจะได้รู้สึกผิด เพื่อให้ผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกผิดเอาชีวิตมาทิ้งเลยนะ รู้ป่ะ มองในมุมผู้หญิงถ้าหมอนี่ตายผู้หญิงสบายเลยนะนั่นน่ะ มันไม่ต้องมาเกาะแกะฉันฉันก็โอ้โห อิสระเลยใช่ไหม ไม่ต้องทำอะไรมันตายของมันเอง มันสะดุดความสวยฉัน แล้วมันก็หล่นลงไปตาย ช่วยไม่ได้ แต่ผู้ชายคิดว่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็คือตาย ระหว่างที่ตัดสินใจจะตายนะเนื่องจากเป็นนักเขียน นะ เขาก็เลยเขียนจดหมาย ระหว่างนั้นมีแฟนนักเขียนอ่ะ เขาบอกว่าต่อให้ผมตายเธอก็จะต้องเดือดร้อนตลอดไป เพราะผมเขียนพาดพิงเธอทุกสามบรรทัด ให้มันรู้กันไป ประมาณว่าขึ้นศาลเป็นว่าเล่นอ่ะ เนอะเอาอย่างนั้นเลย ฉลาดมาก เขียนพาดพิงไว้ตลอดบอกตำรวจไม่ต้องถอดรหัสหรอกเพราะผมใส่ชื่อและนามสกุล เลขรหัสครบ คือถึงตายแต่ว่ายังจองล้างจองผลาญอยู่นะเขียนไปเขียนไปเขียนไปแล้วก็พาดพิงทุกอย่างเลยพรรณนาหมด แต่ที่สำคัญมีบิลค่าโรงหนังค่าตั๋วโทรศัพท์อะไรที่เขาเคยออกให้นะเขาแปะไว้หน้าจดหมายหมด ให้มันรู้กันไป ว่าลงทุนไปเท่าไหร่ ทีนี้ในระหว่างที่เขียนไปเขียนไปเขียนไปจู่ๆ กวีของสุนทรภู่บทหนึ่งลอยมาเข้าหัวมัน นะ เนื่องจากหมอนี่เขาเป็นกวี เขาเลยดึงกระดาษอีกใบหนึ่งแล้วเขียนกวี เขียนพรวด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 เขียนเต็มหน้าเลย นอกจากจะเขียนของสุนทรภู่แล้วเนี่ยก็ยังเขียนของตัวเองอีก เขียนกวีเสร็จแล้วก็เก็บของใส่กระเป๋าแล้วก็เดินลงมาพรวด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 รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง พอเดินออกพ้นเงาตึกเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าเขาจะขึ้นไปฆ่าตัวตาย เอาแล้วทำไมตอนนี้ฉันลงมาอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้องค์กวีลงประทับ มัวแต่เขียนกวีอารมณ์ฆ่าตัวตายเลยไม่ได้แล้ว รอดตายหวุดหวิดหรือว่า ก็มาหาพระอาจารย์ มานั่งคุยให้ฟังพระอาจารย์บอกว่าลูกไม่ต้องฆ่าหรอก ทำไมล่ะครับ ลูกใช้ชีวิตไปเถอะเดี๋ยววันหนึ่งลูกก็จะตายเองไม่ต้องพยายาม ตั้งแต่เห็นคนเกิดมาในโลกพระอาจารย์ยังไม่เห็นคนที่เกิดมาแล้วไม่ตาย ฉะนั้นไม่ต้องพยายามให้เปลืองแรงอยู่ไปเถอะเดี๋ยวมันก็ตายลูก ถ้าเป็นไหนไม่รอดก็มาบวชสิ ปรากฏว่าเขาก็ มีชีวิตต่อมาต่อมาต่อมา และที่ประกาศว่าจะไม่คบใครอีกเลยในชีวิตเนี้ย ก่อนจะจบปี 4นะเขาคบไปอีกตั้ง3 คน และบอกว่าคนแรกเป็นคนที่แย่ที่สุดที่คบมาคนที่ดีที่สุดคือคนที่มาที่หลังเขาบอกว่าถ้าเธอไม่เดินจากไปผมคงไม่ได้พบคนที่ดีที่สุด กลับไปขอบคุณคนที่หนึ่งอีกนะ ที่ทำให้เกิดพื้นที่ว่างในชีวิต เนี่ย คือวิชาชีวิต รู้เปล่า เรียนกันจนถึงปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกบางครั้งจัดการไม่ได้นะฉะนั้นโลกนี้จำเป็นต้องมีมหาวิชาลัยใช่ไหม เพื่อมาบริหารจัดการกิเลสซึ่งพระอาจารย์เรียกว่ากิเลส management อยากเรียนไหม <laughs> อย่าทำเป็นเล่นไปนะที่นี่มันไม่ได้สอนก็แก๊กแค่นี้นะ สถาบันพระปกเกล้าเพิ่งมาปิดหลักสูตรที่นี่นะรู้ป่ะ นะหลักสูตร EDP นะ70บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ผู้บริหารระดับพันล้านเท่านั้นน่ะ100 กว่าคนน่ะมันนอนที่นี่2 วัน 2 คืน แต่ละคนดูแลเงินเป็นพันๆล้านให้บริษัทของตัวเอง แต่ก็ต้องมาเรียนกิเลสแมネจเมนต์ที่นี่ เห็นไหม นี่คือวิชาชีวิต วิชาซึ่ง ถ้าเราไม่เรียนเอาไว้ วันหนึ่งเกิดความทุกข์ขึ้นมาวิเคราะห์ทุกข์ไม่เป็นใช่ไหม วิเคราะห์ทุกข์ไม่เป็นเนี่ยถึงตายไหม ถึงตายนะลูกรู้ป่ะ ครั้งหนึ่งเคยมีครูคนหนึ่งภรรยาเสียชีวิตอุบัติเหตุครูทำใจไม่ได้ นุ่งขาวมาจากบ้านเลยเผาศพเสร็จมาเดินเดินรอบนี้ มาตั้งแต่เช้านะเดินจนถึง5 โมงเย็นน่ะ พระอาจารย์ก็นั่งอยู่ตรงโน้นไม่ไปกราบเราเลยโอ้แน่มากนะ พระอยู่ตรงโน้นแกไม่สนถามว่าทำไมแกไม่สนแกบอกผมก็ครูนะ สอนพุทธศาสนามา เศร้ามากที่ภรรยาเสียชีวิต ตายด้วยอุบัติเหตุไม่ได้ลา แกน้อยใจที่ภรรยาไม่ทำเรื่องลาก่อน จู่ๆตายเงี้ยไม่บอกกันน่ะใจเด็ดมากนะภรรยานี่ก็เหลือเกินนะ ตายก็ไม่บอก มาถึงปุ๊บแกไม่ถามพระไม่สนใครนุ่งขาวจากบ้านมาเผาศพเสร็จมาเดินจงกรมรอบเนี่ย ตั้งแต่เช้าจนถึง5 โมงเย็นน่ะ พระอาจารย์ก็เลยเดินมาถามครูทำไม เดินจงกรม แล้ว หวังผลอะไร ผมกะจะให้บรรลุธรรมก่อนพระอาทิตย์ตกดิน สายดูหนังจีนเยอะไปเนาะอาจารย์ก็เลยบอกครู อาตมาบวชมาเข้าปีที่20แล้วยังไม่บรรลุอะไรเลยนี่จะบรรลุกันเลยหรือ ครูบอกว่าพระอาจารย์ไม่รู้หรอกพระอาจารย์ไม่มีลูกไม่มีเมียไม่รู้หรอกว่ามันทุกข์แค่ไหนทำไมยังไม่รู้โยมอาตมาก็มีความทุกข์แต่พระอาจารย์ไม่ทุกข์เท่าผมหรอก เพราะฉะนั้นผมจะให้มันบรรลุซะก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันจะได้จบๆกันไป พระอาจารย์เลยพาเดินไปโน่นใกล้ๆน่ะมีบ้านชาวสวนอยู่เขาเลี้ยงม้าไว้ตั้ง4 ตัวม้านี่นะมันยืนทั้งวันนะรู้ป่ะ มันยืนเล็มหญ้าทั้งวันเลยมันแทบไม่นอน ก็เลยพาครูไปเดินยืนดูม้าครูดูม้านะเห็นไหมม้าเนี่ยนะมันเดินทั้งวันเลยมันไม่นั่งไม่นอนเลยมันเล็มหญ้ามันยืนขาแข็งทั้งวัน ถ้าครูเดินที่โดยไม่มีเทคนิคนะ ครูไม่ได้เป็นพระโสดาบันหรอกครูจะเป็นม้าอีกตัวหนึ่งเท่านั้นแหละเพราะอะไรแค่ยืนเก่ง ใช่ไหมแค่เดินเก่งเหมือนม้าอีกตัวหนึ่ง พอพูดแค่นี้ครูถึงนึกขึ้นมาได้ นี่ก็สอนคนมาทั้งโลกแต่ก็สอนตัวเองไม่ได้เพราะอะไรขาดวิชาชีวิต เห็นได้ยัง วิชาชีวิตจำเป็นไหม มันจำเป็นขนาดนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อเมริกาเมื่อ2 ปีก่อนนักบินอวกาศหญิงซึ่งเพิ่งขึ้นไปสำรวจชั้นบรรยากาศลงมาแต่พอลงมาแล้วเนี่ยก่อคดีฆาตกรรมอุกฉกรรจ์ เอาสายเบ็ดรัดคอ นักวิทยาศาสตร์ที่ขึ้นไปสำรวจชั้นบรรยากาศด้วยกันเสียชีวิตคาที่และจับใส่ถุงดำไปทิ้งป่า เป็นข่าวครึกโครมไปทั่วโลก อันนี้ก็รู้สารพัดรู้จนกระทั่งรู้ระบบสุริยะจักรวาลทั้งหมดแล้วขึ้นไปท่องมาแล้ว แต่ไม่รู้จิตใจตัวเอง เห็นหรือยัง นี่แหละจึงเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้วิชาชีวิตเอาไว้บ้าง ฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายเรียนมหาวิทยาลัยทั่วไปถูกต้องแล้ว วันหนึ่งเราต้องทำมาหากิน แต่ระหว่างทำมาหากินลูกจะเจอความทุกข์ ความทุกข์มันรออยู่แล้ว ใครที่โง่มากๆความทุกข์ก็จะเยอะกว่าเพื่อน เดินอยู่ดีๆเนี่ยคนโง่ความทุกข์หล่นใส่หัวเลยล่ะ เคยเจอไหม แต่คนฉลาดความทุกข์หล่นมาก็แปลเป็นความสุขได้ ฉะนั้นวิชาชีวิตจะสอนให้เรา footwork กับความทุกข์ ความทุกข์เข้ามาเราเต้น footwork ได้ อกหักปุ๊บเราก็บอกโอ้พระท่านบอกไว้แล้วใดๆในโลกล้วนอนิจจัง เดินไปบอกแฟน แฟนบอกแล้วพี่เราเลิกกันนะจ้ะเลิกได้เลยจ้ะท่านวอบอกไปแล้ว อนิจจัง นี่ไง footwork กับความทุกข์ได้ ใช่ไหม เรียนเต็มที่แล้วโหเคยได้ A ล้วนมาตลอดวันหนึ่งมันจู่ๆมันหลุดลงมา C บอกตัวเองได้เกรดเป็นสิ่งสมมติ มันจะรับมือกับความทุกข์ได้ทุกรูปแบบ ใช่ไหมหรือทำดีเต็มที่แต่คนไม่เห็นหัวถูกด่าถูกนินทา บางคนรับไม่ได้นะฮะ ทำงานกลุ่มเนี่ยเพื่อนจับกลุ่มด่าเก่งมากๆเพื่อนเกลียดเคยเจอไหมสวยมากๆเพื่อนหมั่นไส้ หล่อมากๆแบบไม่สนใครในห้องเลยหล่อมันอยู่คนเดียว ไม่เกรงนะอินนะพรหม เพื่อนเกลียดทั้งห้อง บางคนรับไม่ได้ถึงขั้นฆ่าตัวตายนะ แต่ถ้าเราเข้าใจเราจะบอกว่าโอ้ถูกชมก็เข้าท่าถูกด่าก็ไม่เลว แค่นี้มันไม่มีอะไร พระอาจารย์นี่ถูกด่านะไปดูในอินเทอร์เน็ตนะคนคอมเมนต์พระอาจารย์เป็นพันคน มีคน forward มาให้ดูพระอาจารย์ก็บอกโอ้เรานี่มันเก่งว่าทำอะไรคนก็พูดถึง <laughs> ใช่ไหม ฝรั่งบอกว่าไม่มีใครเตะหมาที่ตายแล้ว ถ้าเราไม่สำคัญคนจะคอมเมนต์ถึงเราไหม สื่อจะเขียนถึงไหม ทีวีจะสัมภาษณ์ไหมฉะนั้นเราทำงานเยอะเราจะถูกด่าลูกจำไว้เลยนะ ถ้าเราเด่นเราจะต้องโดน นี่มันเป็นทักษะชีวิตทั้งหมดซึ่งพระอาจารย์เรียกว่ากิเลส management ลูกจะไปทำงานในวงการไหนก็ตามลูกจะเจออย่างนี้ อย่างลูกศิษย์พระอาจารย์ในวงการมันเยอะมากลูกศิษย์คนหนึ่งโดนคอมเมนต์เกือบออกวงการก็มาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกว่าลูกไม่ต้องห่วง ถ้าเราอยู่ในวงการไหนก็ตาม เราจะต้องถูกเกลียดจากคนวงการเดียวกัน ไอน์สไตน์บอกว่าบางครั้งคนก็ยกย่องเราด้วยการแสดงความริษยา ใช่ไหม ถ้าเราเป็นง่อยมีคนริษยาไหม นั่งตรงไหนน้ำลายไหล ยิ้ม แล้วมีคนหล่อมากเรียนดีสุดๆมานั่งอิจฉาคนง่อยเคยเจอไหม มันไม่มีหรอก นี่เห็นไหม พลิกมุมคิดนะ เปลี่ยนสิ่งที่เลวร้ายให้เป็นสิ่งดีๆได้ทั้งหมดเหล่านี้คือวิชากิเลสแมネจเมนต์ เขาไม่รู้จะไปเรียนที่ไหน ก็ต้องมาเรียนวิชาชีวิตอย่างนี้ นี่คือวิชาชีวิตที่พระอาจารย์อยากให้น้องๆทุกคนได้เรียนถ้ามาที่นี่ เอาก่อนจะให้นั่งสมาธิภาวนาเนี่ยอาจารย์จะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนะฟังให้ดีแล้วใช้สติปัญญาลึกซึ้งมาสรุปให้ฟังหน่อยพระอาจารย์กำลังสอนอะไรนะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเดินทางไปที่สนามบินแห่งหนึ่งก่อนจะเข้าสนามบินเธอแวะร้านคุกกี้ ซื้อคุกกี้ถุงหนึ่งไปนั่งรอขึ้นเครื่องตรงหน้าที่จะเดินขึ้นเครื่องมีเก้าอี้เรียงเป็นตับ ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็กำลังเล่น iPad รอขึ้นเครื่องเหมือนเธอ เธอก็ไปนั่งปุ๊ลงข้างๆชายหนุ่ม เธอก็ควัก iPad ขึ้นมา เล่น iPad ไปสักพักหนึ่งเธอก็ เอามือล้วงคุกกี้มากิน เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับอร่อย สักพักหนึ่งเธอก็เห็นชายหนุ่มคนนั้น เอามือมาล้วงคุกกี้กิน เธอมองโอ้โหหน้าไม่อาย ทำไปได้เธอก็เล่น iPad ไปไอ้นั่นก็เล่นไปเธอล้วงกิน สักพักไอ้เหมือนนั้นก็ล้วงอีกเม็ดหนึ่ง ชิ้นหนึ่งใส่ปาก เธอก็คุกคามด้วยสายตาคุณ ชิ้นที่สองเลยนะ คนอะไรไม่มีมารยาทนะ สักพักเธอก็เล่น iPad กินไปกินไปตลอดเวลาชายหนุ่มก็ล้วงคุกกี้กินด้วยเหมือนกัน จนเหลือชิ้นสุดท้ายทีนี้เธอไม่รอแล้วเธอนั่งจ้องเลย ชิ้นสุดท้ายแล้วดูสิมันจะยังกินอยู่ไหม คนอะไรไม่ซื้อแต่กินนะ ประหลาดไหมเสียงในหัวมันก้องกังวานตลอดเวลา โอ้โหไอ้หมอนี่มัน ไม่มีการศึกษาหน้าไม่อายทำไปได้ยังไงไม่กินกินของคนอื่น ชิ้นสุดท้ายเธอจ้องเป่ง แต่นั่นเงยหน้าจาก iPad ยิ้มแล้วก็หยิบหมับใส่ปากเลย เธออกแตกโคม เดินหยิบ iPad เดินชัดหนีไปเลย ไปขึ้นเครื่องพอเครื่องบินขึ้นสู่ฟ้าเธอก็เปิดกระเป๋าหลุยส์วิตตอง คุกกี้ที่เธอซื้อมามันอยู่ในนั้น แล้วตกลงนั่นคุกกี้ของใคร ผู้ชายเขาซื้อมา เขากินของเขาอยู่แล้ว แล้วของเธออยู่ไหน อยู่ในกระเป๋า แล้วใครหน้าไม่อาย เห็นหรือยัง นี่คือวิชาชีวิต บางครั้งชีวิตก็มอบโจทย์ที่คาดไม่ถึงให้กับเรา มนุษย์น่ะชอบตัดสินคนอื่นใช่ไหม เห็นปุ๊บตัดสินเลยอย่างนี้ไปนั่งตัดสินเขาต้องครึ่งชั่วโมงว่าเขามากินคุกกี้ของเธอ เธอน่ะกินของเขาก็อุตส่าห์ใจกว้างให้กินใช่ไหม เนี่ยวิชาชีวิตมันหักมุมอย่างนี้นะ ฉะนั้นถ้าจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข อย่ารีบตัดสิน เห็นสิ่งต่างๆอย่ารีบตัดสิน ทำตัวให้เป็นดังน้ำครึ่งแก้ว พร้อมที่จะเรียนรู้ลูกมาที่นี่ลูกพร้อมจะเรียนรู้ บางทีเห็นชาวเขากำลังกวาดขยะอยู่ นะใส่ชุดชาวเขา อย่าคิดดูถูก ชาวเขา เธอลองทะเลอะทะล่าลองถามดูสิ What are you doing ตอบได้หมดเลยนะ ที่นี่พระอาจารย์สอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ฉะนั้นอย่าไปตัดสินอะไรจากข้างนอก ถึงแม้ที่นี่จะเป็นป่าเป็นดอย แต่ว่า ไม่ใช่ป่าไม่ใช่ดอย ในเวทีโลกเนี่ย ฝรั่งรู้จักที่นี่ดีเขาเรียกว่า World Peace Mindfulness Center แปลว่าศูนย์ภาวนาเพื่อสันติภาพโลก ไม่ใช่จิ๊บจิ๊บนะเนี่ย อันเนี้ยลูกมาวันนี้ก็จะได้เรียนวิชาชีวิตสัก 2-3 เรื่อง ฉะนั้นในเบื้องต้นก็ขอแนะนำว่าที่นี่ สอนวิชาชีวิต แล้วก็มีวิชาอื่นๆแถมอีกนิดหน่อยนะ เช่น พุทธเศรษฐศาสตร์ นู่น เรามีแปลงทดลองเกษตรกรรมธรรมชาติ กับโครงการหลวงของดอยตุง ต่อมาก็มีวิชาแพทยศาสตร์เชิงพุทธ การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม แล้วก็มีนวดเจริญสติ อกหักรักคุดที่นี่ดูแลได้ทั้งหมด ทั้งภายนอกภายใน เพราะดูแลแบบองค์รวม หัวจรดเท้า ตั้งแต่หัวแม่เท้าจนถึงหัวใจเราดูแล ไม่ต้องห่วงนะ สมสารมาเนี่ยก็มาเรียนที่นี่ แพทยศาสตร์เชิงพุทธ ต่อมาก็มีวิชาอะไรอีก สุนทรียศาสตร์ ที่นี่สอนศิลปะ ฉะนั้นในนี้จึงมีงานปริศนาธรรมเยอะแยะเลยงานศิลปะเยอะแยะ ถ้าไม่เชื่อวันที่ 22 ธันวาคม รอดูไทย PBS ศิลปินแห่งชาติ 5 คนมาอ่านบทกวีที่นี่ และบันทึกออกอากาศ นั่นคือวิชาสุนทรียศาสตร์ ดนตรีกวีศิลป์ ในนี้เรามีสอน ฉะนั้นถ้าเดินเข้ามาเนี่ยลูกๆก็จะเห็นว่ามันมี กวีติดอยู่ทุกบทนะ ดังนั้นพระอาจารย์ฝากนิดหนึ่งว่าภาคบ่ายเนี่ย สำรวจไร่เชิญตะวัน สำรวจปริศนาธรรม แล้วก็คำคมที่เรามีอยู่นะลูกจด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 ไป คำบางคำมันไม่คมสำหรับคนบางคน แต่มันคมสำหรับบางคน ใช่ไหม ฉะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องไปใช้คำคมซ้ำกับคนอื่น คำคมของเรา เราคมของเราอยู่คนเดียว บางทีมันอาจจะทื่อมันลื้อสำหรับคนอื่นก็ได้นะ ปัญญาคนไม่เท่ากัน ลูกก็ดูให้ดี นอกนั้นยังมีวิชาอะไรอีก ก็จะมี วิชา ภาษาสู่อาเซียน เราก็สอนภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคน แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์มีน้องๆมาเรียนภาษาที่นี่ ถ้าเรียนที่โน่นแล้วอยากจะเติมเต็มนะ ลูกจะนั่งรถมาเรียนที่นี่เพิ่มอีกก็ได้นะ มันก็ไม่ไกลใช่ไหม กี่ชั่วโมง ก็ไม่ไกลหรอก ถ้าใจถึงกันนะ มาเรียนได้เลยนะที่เนี่ย นี่เป็นวิชาหลักๆที่พระอาจารย์จัดสอนเพิ่มให้น้องๆ ให้ครูบาอาจารย์ ให้ใครก็ได้มาเรียนที่นี่ แต่ที่สำคัญที่นี่ไม่เก็บสตังค์ ฟรีทั้งหมด เพราะพระอาจารย์ต้องการให้ความรู้เข้าถึงคนทั้งโลก อยากให้ใครก็ได้ที่อยากจะมีความรู้ได้มีความรู้จริงๆ เนี่ย ฉะนั้นชื่ออย่างเป็นทางการของที่นี่คือมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ชื่อสั้นๆคือไร่เชิญตะวัน หลักๆสอนวิชาชีวิต แล้วก็มีคอร์สภาวนาแบ่งให้เลือกหลายระดับอีกฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักสูตรต่างๆน้องๆทั้งหลายที่อยาก จะภาวนาสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็หาโอกาสมา